ครับโอ้โหเต็มข้อไหมเล่าเมื่อคืนบอลสดแตกอีกแล้ว10กว่าไม้ นี่ยังไม่รวมตัวเน้นเลยนะแค่บอลสดนะครับก็อิ่มกันแล้วนะและตัวเน้นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยอะนะครับเนซีอองนาวอย่างนี้นะโครินเทียนนะไปสูง 1.7 ทางด้านฟลาเมงโกไปพระรองทางด้านของฟูมิเนมเซ่นะหรือว่าจะเป็นทางด้านเซกานะครับ เซกาอุรุกวัยU20ซีรัตโอ้โหมันมาหมดเต็มข้อเต็มทุกระบบเลยใครที่ติดตามแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่ได้ติดตามเนี่ยโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าพลาดจริงนะครับเมื่อวานเต็มข้อแล้ววันนี้เต็มข้ออีกแน่นอนเพราะว่าวันนี้บอลโคตรเยอะและสวยๆทั้งนั้น4โมงนะครับ4โมงครึ่งวันนี้เจอกันนะครับเพราะว่าวันนี้เจแปนเคลีกสวยมากไม่พูดเยอะเจอกันเวลา4โมงนะครับ ส่วนวันนี้คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้เนี่ยในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยวันนี้จะเป็นทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างซังเปาลีนะครับโอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้มันหยดย้อยแน่นอนนะเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับยังเล่นไม่คืนฟอร์มเท่าไหร่นะแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างดีมากนะครับเพราะต้องบอกว่าเกมในบ้านของเขาเองตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็ยังไม่พลาดท่าแพ้ใครเลยจริงๆนะครับ แล้วบอกว่าโอ้โหผลิตสกอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะถ้านับเป็นลูกนี่ต้องบอกว่าลูกดกเอามากๆเลยส่วนซังเปาลีนี่ก็โอ้โหยังคงเดิมเลยนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้านตัวเอง6เกมนะครับในลีกตัวเองยังหาคำว่าชนะไม่เจอเลยนะครับแล้ววันนี้ต้องเจอกับทีมอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มันยังคงห่างชั้นกันอยู่มากนะถามว่าวันนี้กำแพงเปิดมาค่อนข้างแรงไปไหมส่วนตัวผมมองว่าอยากให้มองเป็นของแพงที่น่าซื้อนะครับรับรองได้ว่า 1.75 เนี่ย เป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ2เมล็ดอย่างต่ำนะครับวันนี้แล้วก็อย่างที่บอกไปพี่ๆท่านใดไม่อยากพลาดวันนี้ 4 โมงครึ่งเจแปนโคตรสวยและเราเจอกันเอาเราดิฟคอร์เนอร์กับตัวลามครับสวัสดีครับ